ให้สกนบาทท่านมาให้รัแบแต่เราจะปวดวัดให้สะอาดเลย,ดยโดมีคมนั่งสมาธิพอไล้เเงินเหลือวันที่เราลงปูจะให้น้งปูคงแขม,มิตายนั่นนั้นจะกาลมีแว่าเงินนี้ไม่มีพระองคจะรวยถ้าลงปู่หรืหมลงปู่ันวันหนึ่งวันหนึ่งโอ้ยเงินเข้าลงปูกเอาไม่จนละไปลงไปลงปูงปงนูเอา เหรียญหนึ่งแ้วมาจำนายเข้ามาครับไม่เอาเหรียญน,น้ำปูน้ำปูเอาเหรียญน,น้ำปูไปไปจำน่ายเอาเงินสร้างวัดมันจะได้บุญมาโนกนรกมโลกคุณแล้วถึงหัวยมัวไว้ละไปมัวยมัวไว่มตกงนรกคุณแล้วอาจารย์เราอู้บอกเราท่นนานจันดีอาจารย์คําบอกในคนน่ะท่านจันดีก็ได้เก็ยแสนต้องบอกคงได้ล่ามีตับ จำนายเรียนอยู่ในวัดไม่ฟังนะมาอยู่ด้วยมาบอาสักเหรียญมาขาวันละสองชั่วโมงก็บอาสักมานึกคมว่องไวของจิตใจของหลวงปู่มานวดขาวันหนึ่งโยมหลวงปู่ว่าไม่ให้เอาอะไรมานึกลองดูวันหลวงปู่จะรู้จักให้เราคิดสินวดขาไปตอนสิบั่วโมงเอ้นวดขาวันนี้นะ น่าจะให้เจ้าถามแสนข้ามนวดนึกในใจนี่นะเขาลงนวดขาอยู่นึกในใจเฮ้ยนี่นี่จะมาอยู่นี่มนวดขาเอาเงินหนีนี่นี่แต่งเป็เงินนีอะไรเลยมานวดต่อไปแล้วกันน้องปู่ขาเจ็บอยู่คนขาเป็นปวดขาเก็บขากรรมมันนุ้มบาหายแลัวอืมเคยฮักครับ ขัดขีดไวตั้งแต่อายุเจ็ดขวบต้นลแล้วมันจะตามมาแล้วพันกรรมมันตามมาแล้วมันไม่หายอ่าก,กรรมจนลุงปู่ข้าหักยิงเข้าใจหมดจนได้ผากดูกอ,อ,องขึ้นน่ะมันไม่กลัวนักปฏิบัติหรอกกรรมมันไม่กลัวลงปู่จะได้ผเผากรดูกออกจริงๆริงอ,อันนี้ก็เลยเข้าใจเลยกรรมแลาวันนี้ลุงปู่จะไปนิพพานเนามัน รมทั้งหลายที่ที่ปู่สร้างบาปไว้ตั้งแต่หลายชาติหรือชาตินี่เนี่ยมันรุ่มมาบมาใช่นี่มาเอานี่ที่กู้่นึ้ถืก <c oughs> ต้อง,องฉันทนว่าเห <c oughs> มือนกับเหมือนกับโยมโยมติดนี้หลายคนนะจะสิบคนเนาะ <c oughs> พอขายที่ดินได้มันรุ่มมาเลยใช่ไหมเจนรู้ดีอนาะมันรุ่มมามาขอเงินอย่างนั้นเหรออราจนร้ ฟ้งต้างองต้างหลวงปู่ใกล้ใกล้นี่ใกล้มรณะนี่ความจาความคิดอะไรดีนี่หลวงปู่ให้ห่วงนมให้ห่วงมันจำแม่นยามากเลยไมันช่ไหมเดินพุดงลงไปข้งแรกเลยเราฟังโน้ตพระวัดเขียนเป็นเล่มหมาเบรอเลยามาเขียนนะมาไม่เขียนมาพูดพอนฟังมันจะมาซักมันมามาซักหลวงปู่ถ้าหลวงปู่ไปเที่ยวเที่ยวไหนทำยังไง ให้คบงูไปคบผีอยู่ทําไหนประสานาคอยู่ที่ไหนจะอธิบายให้ฟังมั้งท่ะอยู่ในประเทศไทยนี่ก็มีหลวงปู่แหวนกับหลวงปู่ตือ้อเป็นพระที่เที่ยวทุง่งมากที่สุดในโลกคือว่าในในั้นนั่นนี่จะมาหลบผ่านมันเป็นไต่ตาอะไรออกมันมันใช่แต่พลังหยิบรักษาใช่มันเป็นหน้าตาตรงนี้ยาเราแบบให้กินแต่ใช้แต่พลังหยิบ ตอนท่านอยู่วัดเรานี่นั่นอ่ะท่านอยู่องเดียวมันันเป็นป่ามันมีไข้มาเลเียหมอพัดเอายามาให้กินยาพินินเนี่ยท่านฟังไม่ถนัดหมอบอกว่าให้กินครั้งละสองเม็ดต้องปูใส่สิบสองเม็ดแล้วนี่มันเพียไปหรเพียยหายใจรับมันจะหมดเพราะฉนันวันนั่นั่งสมาธินี่มันจะเอ๊มจะไปแล้วนั่นนี่มันคงอยู่ไม่ได้แล้วั หลวงปู่เลยอธิษฐานขอให้ถึงนิพพานเช่ยก่อนเนอ,อจะจไปจริงๆรขอให้บรรลุก,ก่อนถึงที่สุดความทุกก่อนท่านจะไปจึงไปหายว่างโดยทันทันว่าหายหายจาับกลมอ่อนเพียรนี่หายไม่ต้องกินยาเลยวอลแรงอธิษฐานหายเลยโอ้ขนาดเงนให้มรณะเงินู้นนนจักว่ามันจะมรณะ แต่ว่าจะขึงไฟมันไม่ถึงนิพานให้วางมดก่อนวางได้ริงไฟท่านน่าเจ้าว่าท่านวางจริงมาครับที่เป็นเบอร์หนึ่งที่มากระทิอยู่กลัวลงปู่อับขึ้นไปจังหวดเลยมันบางสะกุงมันพอลงปู่มาลำหน้าภาพอยู่เชียงใหม่แล้วมันมาบินเลยขึ้นเครื่องบินโมยิงเจ็บสามเจ็บกลับเลยอาจารย์ได้วิชาตาดีของเราปู่มาคิดโอ้โนั่นคืออันนั้นมาครับไม่ค่อยชักเป็นขนาด มาไปอยู่กับท่านที่ศูนย์เจ็ดีเจ็ดนั่งกับท่านเห็นเทพพวกเทพพิดีดางเทพพระบุตก็อยู่ที่ต้นไายใกล้ๆตั้งปูพิงไฟเนี่ยเขาหนีหมดคนเขาหนีนนจนเขาไปอยู่ต้นดูที่บนโบสถ์็นหมดก็เลยตอนนั้นน้องปูบรรลุธรรมเข้าใจป้เอเขากลัวบาปปกเทพ,พ็จกับตามต้นไม้ใกล้ๆมันหนีหมดเลยเขาไม่อยู่สูงกัวใช่ไหมเขากลัวบาปเขาไปอยู่นู่นหมดมานั่งมาไปเห็นเทพต่กวนมันอยู่นี่นะ มันนี้มันง่ายหนีไปอยู่คุณหมดนั่นเป็นยังไงน้องกูเนจะตาดีอยู่เว้ยมันเห็นเนี่ยว่าะมันด้เห็นนอกเลยมันวาแค่นี้แหละมันทำไมมันก็มาอยากให้ติตให้เห็นเห็นน้องกูตื่อเต้นมาหล้งแต่ชุนหอกนั่นจุนหอกมันมาอยู่กับกุญตื่อเนี่เห็นงกู่ตื้อเห็นในงั้นน่ะมันอยากได้ปูเลี้ยงน่ะกูมดว่าอะไรกูมด ข้ามปีหนึ่งเลยเดินนมกลมทั้ง42หน่ะในองักมงดขาลงปูท่ท้งเชียงคืนนั้งนมกลมอีก2ชั่วโมงแล้วก็พักพักิ0นาทีตื่นนั่งสมาธิถึงสีหน้าก็ไปทำสมสาสลากทำสมเพียนตื่นตลอดเลยนี่น,น,นี่เ็นเอนนอนนอนพักผ่นแบบนี้ก็ ไปเห็นโยมโยมมาจากเตรนวงหเห็นเดินซือดอ,อกไม้มาสามดอ,อกมือหนึ่งมือหนึ่งซือรองเท้าแตงโมเดินเข้ามาใส่กายกุฏิเห็นแก้่กล้กุฏินี่วันแรกเรดี๋ยวหยิบซุกจับสองสัปโมงกุ้ยโยมซือรองเท้าซือดอ,อกไม้มาจริงหอ,อเขาา้าททาหรือไวกันเนี่ย <laughs> ใกล้ใก่แก่แก่ นี่ก็เล่งปฏิบัติก็มันก็เห็นไกลออกไปที่ประตูวัดคุณลองมาดูก็ไปอีกแกมันก็ไปสองกิโลคุณมันค่อยากไกลไปไกลไปออืมอันนี้น้องปู่ถามน้องปู่แหวนถามน,น้องปู่แหวนตอนนั้นสัญญาธรรมศักตร์เป็นนายกดรเ,เชาวนั่นก็เป็นองค์ขมุนตีใช่ไหมที่มุนไปแต่นม่ต่างสมบัติสมุทรเจ้าอยู่ที่กรุงิง มาอยู่กับหลวงปู่จะนอนด้วยนะสัญญาธรรมศัพย์ก็เป็นรักเตเชานอนอยู่วัดประตบรมันปณินนชฌานมนุษย์ปู่ไปแไม่ตาให้ชระบา้านทุน,ทนาพ,ารรพัจนาจนปาน่าเสียทิ้งปอดเสียไปมุงฟังมันหนาวใช่ไหมมน,น,นมันหลวงปู่แดดหลวงปู่เชิญมันแดดแดวไปนอนอีกคืนนึงีกสองคืนมนุษย์ปู่เชิญท่านมน,น,นุษย์แทนเ ผมเนี่ยสันด็อกเตอร์เซาผมพุ่มนม,มาเลดเต้นสีขาวไปจอดพึ่งทางพึ่งขึ้นรถพึ่งขึ่งเข้าถึงวัดได้บันนี่บันนี่หลวงปู่ก็เลยบันนี่ก็เลยเม,มนุ์หลวงปู่ลองดูหลวงปู่นี่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สาภาพเป็นสภ,ภาพเสพคือปวดรักเสพที่มันต้องผูกขึ้นไปผูกพิงแค่ไม่ตามันมองหน้าอย่างนี้ไม่มองหน้าเราไมผูกมันเป็ไม่มองหน้าเรา,เเอา,เราโอ้ยมันจะเป็นว่างเนี่ยจะไปแผ่เมตตาเยี่ผู้พิงมัน,นคนห่วงแผ่นดินคนบ้านนี่ เอาแผ่เมตตาในรอบโลกคุณผู้พิงอยู่ใกล้ๆนี่เองเลยทีนี่าเอาแผ่รอบโลกคุณอะใจเมตตาหม,ม,มดโลกโลกความยิ่งยูนี่แผ่ทั้งโลกอันนี้ใกล้นิดเดียวยังไม่ต้องใส่พูดแช่นิพนธ์สบตอบปับสัมมาขอโอ้ด,ด็อกเตอร์สัญญาธรรมจัตรจะนิยมกลับต้องปู่ได้พูดหลวงมีทางที่จะยิงไม่ได้ <c oughs> ต้อพรลงปูกเป็นพระที่เด็ดขาดเด็ดขาด คยจำบรรษาที่นี่ทิบเอดตีจำมณมารับผ้าไตก็ไม่มารถยี่ห้อไหนไปรับก็ไม่มาหรือขาดกันวัดไหนถ้าได้จำบรรษาแล้วนี่ท่านได้ออกเลื่อนี้จะรถยี่ห้อไหนไปรับจำมนยังไงนี่ท่านให้มาเลยมาอยู่ยให้แล้วเล็ดขาดไหมเด็ดขาดโดยไม่คืนไปที่เดิมโอ้ไม่ไปนิพพานเลยเด็ดขาดแต่นิพพานในใี่แค่ว่า พูดอย่างง,ง่ายๆมันมันยมรวยว่าอย่างนี้ดีกว่ายมแต่ก่อนแต่ก่อนเคยจนเนาะพูดถึงนี่วันนี้ยมรวยเว่ามีรถมีเรือมีเครื่องบินบินประจําตัวคนมันพูดอย่างนี้ดีกว่ามีบ้านดีดีอ่าอยู่สบายดีดีดยมยังไปเยี่ยมคนจนอยู่เข้าใจบหอ่าเปรี้ยเที่ยนนะคนนิทานเป็นคนที่รวยที่สุดเลยคนถึงนิพานจากคนพอคนอิ่มหมดทุกอย่างแล้ว ไม่ใช่เป็นคนจนเป็นคนรวยเงินนี่มันไม่อยากได้แหละมันรวย,ยตอนนี้พานมันรวย่าเงินนะจรงนั้นเดิมอยากให้เข้าใจวันนี้มาหาตมหนุ่งครูม,มาหามังคีวันเล่นวันเงินเป็นวันท่านมาไหนคุยกับแขนนนะกนระนันนี่เตรียมตัวไว้เลยนะหนุ่ยแม่พาขึ้นมนเชนั่งสมาธิแล้วขึ้นบนันไดไปจังไม่เข้ายืนดาเนี่ยอะไรตะกอนเดินกลับโอ้ บางทีก็ห้าวันบางทีก็ข้ามวันเดียวข้ามวันเดียวมันมาจะมนี่มนลนุ่มปูมาก็ตีประมาณตีสามครึ่งนนทสง่งคิดเข้าไม่ฟังมันสมยัยนุ่งปูยังมีชีวิตอยู่นุ่งปูลูกร้านจะมาถวายอาหารเช่าเด้๋ยววันนี้นุ่มปูคอยลูกร้านหน่อย มีหมอนไว้พอตินขึ้นมาไม่เช่าพระพวกอยู่นั่นน่ะพอมาไปถึงหลวงปู่บอกไม่เช่าหนิเพราะว่าท่านอาจารย์จะมาถวายอาหารพวกผมไปถวายน้ำล่างหน้าหลวงปู่ออาเนี่เห็นตัวอย่างนี้เลยเนี่ยเข้าใจว่าพอเราส่งจิตเข้าไปเห็นตัวเราอย่างนี้เลยถามคุยกันได้นี่แหละเป็นเป็นเป็นจิตที่คุยกับจิต อันนี่ผู้ที่เป็นบรรลุธรรมเป็นไปคุยกันเพิ่งวัได้ไปด้ตัวเป็นส่งคิดไปคุยกันแต่เม่นจากแต่ทานไปทานไปเหมือนนั่งหลงปูปองรับมังูรตื่นนอนฟังกลางคืนมานั่งคุยกันมีแต่เท่าเทาเท่าเท่กันกับหลวงปู่เราไม่ยากนะครับไม่ไม่ต้องมีแรงหนึ่งไม่ต้องแรงเดี๋วแม่มาที่ถึงมิเช้ามาปูอาสนะไว้ ลุงปู่เท่าๆทั้งหลายสักองไหนจะบวชก่อนบวชหลังเราันปูไว้นี่ล้วเอาปู่ตื่นเช่ามามูมีสักองมีแต่ลุงปู่จ้าขององค์เดียวลุงปู่คุยกันอยู่เมื่อคืนไปไหนพันชานกมวัดพันหมดแล้วแต่กลางคืนพวกผูกเจ้าตายไปนอนมันจะจบะบอลวานนามดเลยทั้งว่นเขาไปไปกั่ไปคุยกันวัดอื่นสักองคองงื่นขเขาไปด้วยกันเพราะพันชานไปบรอากาศได้ น้องปูตตื้อคนไม่เชื่อทีเ่เหมือนอยู่นครพนมในความท่าแขกเคย่นหนบ่โมเมนที่สวริชจะโตดน้่งตายดอกอีสานบรวยเหมืนโมเมนที่นั่งสวริปพอถ้าอีสานไม่รวยจะโดดน้่งของปู่ค,ครับเดี๋ยวลูกจะกราบลาปู่นะครับขอพระนะครับอืมแบบน,นี้ก็เลยมาพูดที่จบให้ฟังแล้วมันมันข้างลมเดือดไม่นนเข้าใจน้องปุตตื้อคนบ่ได้สามมันสาคนยืนไปฟัง ฝั่งนครพนมน้องปูเดินลงไปในน้ำานน้ำโขงเหยียบน้ําไปนี่เหมือนแผ่นดินเลยเดนินลงไปไปถึงท่าแขกเดินกลับขึ้นมาให้ดูเสือส้ออาจรจยนน้าไหลอย่างนี่เหยียบไปนี่ยางกระดานนั่นแหละดูดูด้วยบุณบารมีเนี่ามันเยอะเกินนะเ้าเรียกปัทีกับสีนังเข้าใจปะเพ่งใส่น้ำนี่เป็นแข็งเลยเป็นน้ำแข็งให้เดินได้เลยนี่อำนาจบุญบารมีพระองค น้องปู่เหนอันี่จะเห็นชัดตรงลมมันพัดฝนเข้าไปในวัดลมแรงมาอยู่น้องปู่นั่งกําหนดตรงวายโยกับสินังพัดฝนกับลมหนีไปที่อื่นเลยเนื้พลังของพลังจิตหนึ่งนะมันสามารถจริงๆไม่น่าจะเป็นได้ของลังมธรรมชาติก็ผลมาเนี่ยเพ่งเพ่งวายโยกับสินงังเป็นลมมอนกันพัดลมหนีพัดฝนหนีได้ในกรรมนั่นนหละ พลังศิษคนเหมือนมีปัทวีก็สิ้นนางอาโปก็สิ้นนางเตโซกสินึง,านง,นงวายโยกสิน้นางหลวงปู่พังวัดมันจาที่ดีมันจะได้ปัทวีก็สิน้นนางพอเอาหน้าไม,มา้ทานน้ำมนต์มาไม่เห็นด้วยหนะึ่ยยมมาลอยฟังอยู่นู้นละไม่ต้องเอามาใกล้น้ำมนต์นั่งอยู่อ้อยข้างของผมนั่งรับตาแล้วแล้วตัดก,กินเท่ามันตัดเป๊บเป็นก้อนน้ำแข็งเลยนะ เอาหมอ้อคว่ำเขยวก็ไม่ออกเพรกินมาได้หอกหลวงปู่ันแข็งเป็นน้ำแข็งหมดแล้วตั้งไนนวออ้นั่นเนี่ยตามตามเนี่ยเอาเตโชกินนังละลายน้ำตักกินซะแล้วละปลอมตักกินได้เลย,นยในพลังจิตเนี่ยวันนี้หลวงปู่พรมบ่าอยู่นี่วันนีไม่ได้เห็นเดี๋ยวมาไม่หลวงปู่ที่เป็นอาจารย์นั้นมาเสร็นนัตามบาบาทรงแรง อยู่สิบสองปีเป็นเป็นทําเขื่อนก่อนหม่แล้วเป็นห้วยมันไม่จริงทำสามสามเขื่อนตั้นน้ำใหม่มันแล้งเราทางอีสานน้ำมีนกเป็ดมันก็มาเป็นพันๆใช่ไหมขึ้นมาอยู่พรยาย่ามันเกิดมันก็นมาอยู่ในน้ำยมพวกหัวดือ้อแบบกปืนมันลัจริงมันบินขึ้นมาเซบสองสามร้อยตัวมันเป็นแผ่นนะใช่ไหมยิงมันว่า นกเป็ดตัวหนึ่งยี่สิบห้าบาทได้ค่าคุณว่าอย่างนั้นมาเนียยังมายิงอีกเอาตัวละหา้าสิบาทหาทัวห้าสิบบาทไม่ใช่น้อยเนาะสมัย <c oughs> มายังเป็นโยม <c oughs> อายุที่สองขวม <c oughs> ไม่เชื่อไม่เชื่อถึอองปู่ยุคตีพอเสียงปืนยิงนกขนน o บินออกจากวัดเสียงปืนดังล่มลงมานอนกอดปืนตัวแข็งมันใหม่ กับบ้านบ่ไดแล้วนอนปุ่นนอย่างนั้นกอดปื่นเป็นบทพัทธวีที่หนังเช้งเห็นตัวเราเนี่ยอีกแข็งมันไม่เลย<ม>นอนน<ม>อนก<ม>ันอยู่<ม>ยนิ่งเลยตากไ็ไม่ไม่รับเลยต้องมามนลงปู่ไปเห็นเมตตาให้จงลุกกัดกับบ้านได้ออโอ้บอกใคร้เลยถือปืนมาใกล้ผมมาแวมันกลัวนั่นน่ะพัทธวีก็ที่นังเขได้บ่กเช้งใสตคนคนก็แข็งมาจะจำ แต่ไม่ได้เห็นนุง่งปูมั่นทำคาถาโทนให้มหาทองจันเป็นพระบวดได้ <c oughs> สิบสี่ปีเตียงศริขันเขาได้ให้วดข้าวสิบห้าวันให้กินแตน่น้ำทัางจิ่ทำคาถาให้ให้นั่งสมาธิเตียงศีลขันมันสู้ได้สิบห้าวันกินแต่น้ำจ,จะตายแลมจะเป็นลมสิบห้าวันไม่กินข้าวเลยจะทำเดียวได้ วันนี้มาพ้องจันยังได้อดเข้าเอาสิบห้าวันเหมือนกันได้สิบสี่วันเกือบตายวันปู่เลยสงสารเลยให้วันนี้เอาปืนเนี่ยปืนเอ็มสิบหกยิงกระสาเป็นเป็นน้ำไหลลูกปืนเป็นเหล็กน่ะไหลจอกจอกจอกคนดูดูพลังคือไม่น่าจะเป็นได้เหล็กเนาะลูกปืนเหล็กเป็นน้ำไหลออกจากปากกระบอกปืนไเจอกต่อไปเป็นจอกจอกจอกเป็นน้ำ โลกเป็นรูปผืนเลยนั่นมันไม่น่าจะขังปั้นมาว่าคาถาเนี่ยนะคอามศักดิ์สิทธิ์น้ำปุมันเนี่ยปุ๋มันมาไว้ดูนันแหละมันอัศจรรย์มาจะอัศจรรย์ที่แตมาทำเห็นโยมเห็นนี่ไม่คิดแบบอา่จะนาคัน่ยดีดี๋ยวคำมันนี่จะได้มาคี่ตัวมาว่องลงมา มาอยู่อเมริกาเจดีย์วัดหนึ่งขอให้โยมดูเขียนไม่เป็นเ <c oughs> นี่ยเจดีเดี๋ยวข้าวันนี้จะได้กี่แสงงดูก่อนใครจะได้เอ้จาจรย์จะนั่งเสือมาได้ลหวครับคนไดจะได้เนาะรับพรก่อนบันพรแล้วก็จะแจกของเนาะโอ้ <c oughs> แตอนั้นโมนงให้นั่งซสือ